สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้อ้อยอิงเขาจะมานำเสนอเมนูผัดเกี๊ยมฉ่ายใส่ลิ้นหมูนะคะ หรือใครจะใส่กระเพาะหมูก็ได้นะคะเผอิญวันนี้แม่อ้อยมีลิ้นหมูก็เลยจัด ตามวัตถุดิบที่มีในตู้เย็นนะคะ อันนี้แม่อ้อยซื้อลิ้นหมูที่เขาทำสำเร็จนะคะนึ่งเรียบร้อยแล้วนำมาหั่นนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกระเทียมวันนี้ใช้กระเทียมไทยค่ะโขลกหยาบนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นคื่นช่ายแล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่นนะคะ ส่วนวัตถุดิบอย่างอื่นเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงานิดนึงค่ะ อันดับแรกใส่กระเทียมลงไปก่อนนะคะ ทีนี้กระเทียมเราหอมละ ใส่ตัวลิ้นหมูลงไปเลยค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มปรุงเครื่องกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแม่อ้อยใส่ตัวนี้ลงไปก่อนน้ำมันหอยนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรส 1 ช้อนนะคะ น้ำตาลครึ่งช้อน ผงปรุงรสปลายช้อนนะคะ เพิ่มความนัว ชอบรสไหนนี่ปรุงได้ตามชอบใจนะคะ นี่แม่อ้อยก็ตามด้วยตัวเกี๊ยมฉ่ายเลยค่ะ ทีนี้ขอชิมรสชาติดูก่อนนะคะ อร่อยใช้ได้ละ ได้ที่แล้วนะคะ ทีนี้เรามาโรยด้วยผักกันเลยค่ะ พร้อมพริกชี้ฟ้านะคะ คื่นช่าย พริกชี้ฟ้าค่ะ เท่านี้เองค่ะ ทำกินกันง่ายๆนะคะ สไตล์เราเองอยากกินรสไหนก็ปรุงได้ตามชอบใจค่ะ เช่นเคยนะคะ ระหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ